แต่ข่าวแรกครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวยกย่องชาวนานะครับผู้มีคุณูปการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารหล่อเลี้ยงคนไทยและทั่วโลกตลอดมาเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติปีพุทธศักราช 2566 ครับ เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2566 ซึ่งตรงกับวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวนาไทยและเกษตรกรทุกคนเนื่องจากข้าวครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญและเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทยที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นชาวนาไทยจึงถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางอาหารรวมทั้งมีบทบาทในการเพาะปลูกข้าวหล่อเลี้ยงคนไทยและทั่วโลกตลอดมาควรค่าแก่การยกย่องและเชิดชูในฐานะผู้มีคุณูปการในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและเป็นการธำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทยด้วยครับ
ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าวมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการปลูกไปจนถึงการแปรรูป เพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิต มุ่งเน้นให้ข้าวมีคุณภาพสูง พร้อมทั้งใช้สารชีวพันธุ์และปุ๋ยชีวภาพ แทนการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศ เพื่อทำเกษตรอย่างปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าพี่น้องชาวนาทุกคนจะสามารถนำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาปรับใช้ในการปลูกข้าว เพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งทางอาหารให้แก่ประเทศชาติ ร่วมกันรักษาอัตลักษณ์ข้าวไทย และสืบสานอาชีพชาวนาให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยสืบไปค่ะ